มีคนมาถามว่า พี่ดอน ขอข้อคิดในการทำงานของพี่หน่อย ว่า พี่ทำงานแบบไหน แล้วก็ ความสำเร็จของพี่เป็นแบบไหน แล้ว ความล้มเหลวของพี่ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะมาบอก สมการนะครับที่ใช้อยู่ทุกทุกทุกวันนี้เลยนะครับ เอาอย่างแรกก่อน สมการความล้มเหลวเนี่ยแต่สิ่งที่เราทำแล้ว แล้ว มัน ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยรู้ไหม สมการของความล้มเหลว จะบอกว่าทุกคนที่เกิดมาในในชีวิตในบนโลกเนี่ย มีเวลาเท่ากันหมด นะครับเท่ากันหมด ทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันหมด นะครับทุกคนมีลมหายใจเหมือนกัน หายใจเหมือนกัน นะครับ นั่นคือเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ แต่เมื่อ เรามีเวลาเหมือนกันใช้ลมหายใจเหมือนกัน สิ่งที่ล้มเหลวรู้ไหมคืออะไร คือคำว่า เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยว ให้อีกหนึ่งเดี๋ยวนะ แล้วก็เดี๋ยว อ่ะ ถ้ามาแตกความหมายคือเดี๋ยว เดี๋ยวคอยทำ เดี๋ยวคอยก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่วาง ไม่พลือ เดี๋ยวก่อนขอตอบถูกก็ได้นั่นแหละคือสมการของความล้มเหลว ถูกไม่ถูกกันบอกกันมาได้นะนั่นคือความความ เอ่อความคิด ของแต่ละคนและการกระทำของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่เรามาดูอีกสมการหนึ่งสมการของความสำเร็จนะครับ สมการของความสำเร็จเวลาเนี่ยที่ใช้ชีวิตอยู่ มันก็เหมือนกันเท่ากัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่คนที่สำเร็จนะเขาจะไม่ใช่คำว่าเดียว เขาจะ คิดและเขาก็ทำก็คือ ถ้าเกิดว่ามีวงเล็บก็คือ ทำ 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 แล้วเขาจะมียกกำลังสองด้วยว่า ทำเรื่อยๆอ่ะทำนะ อ่าถ้าคนที่ที่ ที่จำได้คำว่ายกกำลังสองคือทำ ทำนะ ทอทหาร สระอำหนักนั่นคือทำแล้วก็ยกกำลังสองคือไปคือเอาเอาคำว่านี้ไปตั้งบนหัวคำว่าทำนะก็คือเรื่อยๆ เรื่อยๆนั่นคือยกกำลังสองคือทำเรื่อยๆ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 แล้วก็ทำเรื่อยๆนั่นแหละคือ สมการของการ ประสบผลสำเร็จ อืม แต่ถ้าใครมามาถามว่า ไม่กล้าทำ ไม่หัดทำ ไม่อยากทำ จะบอกว่า อีกอีกอย่างหนึ่งนะอ่าถ้าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือ อ่า mindset นะครับก็คือ เราต้องปรับเปลี่ยนทัศนะความคิดของตัวเองนะครับทัศนะทัศนคติที่เราเราคิดว่าเออเราทำไม่ได้เราไม่มีเวลาทำนะครับ อ่า เรา ไม่พอใจที่อยากจะทำตรงนี้ ให้คิดตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ว่า เป้าหมายในชีวิตเราจะทำอะไรอ่ะเอาง่ายๆสำหรับสำหรับสำหรับผมนะ เป้าหมายของผมคือแบบ อยากจะซื้อ Harley Davidson สักคันหนึ่งนะครับเอาไปรถมือสองก็ได้ เขาจะมีอ่าเขาจะมีเก้าอี้นะมานั่งมานั่งให้ เดี๋ยวอ่ะหาตัวเลยกัน เก้าอี้ตัวแรกคุณมาถึงนั่งนะให้ถึงกับคุณบอกตัวเองว่า เป้าหมายเก้าอี้ตัวแรกเราอยากทำอะไรเราอยากมีบ้าน อยากมีรถอ่ะ เราเราคิดแล้วปั๊บ เราบอกคนของเราอยากมีบ้านอยากมีมีรถ ถึงมานั่งเก้าอี้ตัวที่สอง เรามองย้อนถามตัวเองว่า ทำไมถึงเราไม่ได้มีบ้านไม่มีรถเรามีภาระ เรามีค่าใช้จ่ายเรามี <coughs> เงินไม่พอ มาถึง ทอดมานั่งเก้าอี้ตัวสาม ทำไมเรามีภาระเรามีเงินไม่พอไม่พอ อ่ะเราต้องต้องถามใจตัวเอง พอเรามีเงินเงินเดือนน้อยมีเงินประจำน้อยรายจ่ายเราเยอะ คุณก็ ไปนั่งเก้าอี้ตัวที่สี่ อ่ะผมเล่นแค่นี้แหละกัน พอเรามานั่งเก้าอี้ตัวที่สี่เนี่ยความฝันที่เราอยากจะมีบ้านเนี่ยมันห่างไกลกันแล้วใช่ไหมระหว่างเก้าอี้ตัวที่หนึ่งที่ความฝันเนี่ยเราจะจะ ทำได้เลย อ่ะแต่ถ้าข้อมองเออเรามีเบียร์ซดเราก็เสียได้เลยอืมนั่นก็คือ มันเป็นแนวทางของคุณนั่นคือ คุณมีเบียร์ซดคุณก็เสียได้เลยนะว่าคุณรวย คุณมีเงินคุณมีอ่าอะไรหลายๆอย่างอ่านั่นนั่นคือ สิ่งที่ เขาจะเรียกว่านั่นคือสิ่งที่เราอยากได้อยากได้คุณมีกำลังคุณซื้อมา มันไม่ใช่ความฝัน อืม แต่ถ้าถ้าเขาว่าถ้าว่าเอออยากจะรวย ขอถามเราไปเลยคำว่าอยากจะรวย คุณอยากจะรวย อยากจะรวยเท มีเงินเท่าไหร่ หนึ่งล้านสองล้านสามล้าน คุณต้องบอกมาด้วยคุณอยากจะรวยคำว่ารวยของคุณคุณอยากจะมีเงินเท่าไหร่ คุณต้องทำและก็ปรับเปลี่ยนเนี่ย ให้เป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรมแต่ถ้าคุณเรียกว่าคุณอยากจะรวยรวยรวยเท่าไหร่ รวยเท่าไหร่มันเป็นนามธรรมนะ มันไม่ใช่รูปธรรมแต่ถ้าคุณเป้าหมายคุณของคุณคุณตั้งว่าคุณอยากรวยโดยที่คุณมีเงินสามล้าน อ่ะคุณตั้งเป้าหมายคุณมีเงินสามล้านนั่นคือคุณอยากจะมีเงินอยากจะรวยถึงที่สามล้าน ในการที่คุณจะมีเงินในสามล้านนะ คุณต้องทำแบบไหนมาบ้าง อ่ะมันก็เลยบอก เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีปฏิบัติคุณอยากจะมีเงินสามล้าน ค่าใช้จ่ายคุณแบ่งมาคุณเก็บออมมาคุณแอบแอบอ่าเก็บออมมามันก็เหมือนกับ ย้อนไปถึงพูดว่าในเรื่องของเก้าอี้ที่ผมตั้งไว้เก้าอี้ตัวที่หนึ่งเก้าอี้ตัวที่สองเก้าอี้ตัวที่สามนั่นแหละความฝันคุณมีเงินอยากมีเงินสามล้าน คุณลุกจากเก้าอี้ตัวหนึ่งถึงคุณมานั่งเก้าอี้ตัวสอง อ่ะ มันจะเริ่มห่างไกลแล้วมาจากความฝันคุณ อ่ะอยากมีเงินสามล้านแต่ในโลกต้องเรียน ในค่ากินของโลกในค่าเสื้อผ้าของโลก ในอยากจะค่าใช้จ่ายของเราอ่ะมันจะเริ่ม ห่างมาแล้วจากความฝัน แต่ คุณต้องไปไปไป ไป คิดด้วยนะครับอันนี้คือ บอกบอกแนะนำให้ว่า ไปคิดดูด้วย ข้อดีข้อเสียของเรา มีอะไรบ้าง ข้อดีของเรา มีอะไรบ้าง ข้อเสียของเรามีอะไรบ้างแล้วก็ เอาข้อดีข้อเสียนะไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายในชีวิตของคุณได้ นั่นแหละ ข้อดีข้อเสีย ถ้าว่าธรรมดานะทำมาเป็นอ่า เขียนมาเลยในกระดาษ ว่าเนี่ย เป้าหมายของเราอยากจะมีเงินสองล้านข้อดีข้อเสียคือ เราไปนินทาเพื่อนมาเราใจถึงกับเพื่อนมา อะไรเพื่อนมาอ่าแต่มาข้อดีข้อดีเราก็ใจเต็มร้อยกับเพื่อนแล้วกับเพื่อนอ่านั่นแหละให้คุณปรับเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็เป้าหมายของคุณจะไปถึง ได้ ไม่นานอ่ะคุณตั้งว่า limit ตรงนี้ limit ตรงนี้ตอนนี้ นั่นแหละ มันคือความคิดเขาเรียกว่าเป็น mindset ถึงพอคุณคิดมาได้แบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็น passion passion ของคุณคุณคิดมาได้เป็นแต่ละระดับแต่ละระดับนั่นคือ passion ในการ ใช้ชีวิตอยู่ อืม เอาละ แต่จะย้อนเราไปอ่า สิ่งที่ที่แรงมาจากกี้ว่า อ่า สมการความล้มเหลวก็คือ เวลาเท่ากัน สมการความล้มเหลวเวลาเท่ากัน แต่คิดไม่เหมือนกัน ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะแต่คนที่ว่าเขามีเวลาเขาไปเริ่มทำแล้วแต่เรามาคุยกันในเรื่องสมการ ความสำเร็จก็คือ เวลาเท่ากัน ทำ ทำ ทำอ่าในสามแล้วนะทำทำทำแล้วก็ยกกำลังสองทำแต่เรื่อยๆ ไม่ใช่เราทำวันนี้ปั๊บเราทิ้งหายไป อีกเดือนนึงเรามาทำมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นะเราทำวันนี้ พรุ่งนี้เราทำ มะรืนนี้เราทำ ตอนเรื่องเราทำ ตอนผูกตอนเรื่องตอนเรื่อง อ่ะเราทำนั่นแหละคือยกกำลังสองทำเรื่อยๆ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 ทำในสิ่งที่เดิมๆในเดิมๆในในเดิมๆแต่เราก็พัฒนาเทคนิคในการทำไปเรื่อยๆงานมันจะสอนเราเองว่าเนี่ยเราทำแบบนี้มันจะเกิด ผล แล้วก็ ผลที่เราได้ทำแล้วก็ผลลัพธ์ที่มันออกมาเป็นแบบไหน อาจจะบอกให้นะ ทำ ก็เลยฝึกฝน ก็ทำไป ทำเอาเออทำไม่ได้ทำไม่ได้คำว่าทำไม่ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับฝึก นะครับเราต้องฝึก ฝึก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 แล้วก็ฝึกอ่ะ มีมีตัวอย่างมีตัวอย่างที่ว่า อาจจะจะเนี่ยมาให้ให้หยิบกระดาษมาเลยหรือเอานิ้วชี้เราอะไรเอานิ้วชี้เรามา มามามาเขียนในดินเนี่ย เขียนชื่อเราเนี่ยเอาเอาไม่ใช่นิ้วชี้ ให้เราเลือก มือที่เราถนัด อ่ะมือถนัดข้างไหนใครที่เห็นคลิปนี้ยกมือเลยมือที่ถนัดข้างไหน มือที่ถนัดข้างนี้ใครไม่เห็นคลิปผมนะ ยกมือเลยมือข้างนี้เดี๋ยวถึงกัน ถ้าก็ว่าเรานั่งอยู่ อยู่นั่งข้างๆนั่งในใต้ทุนน้ำนะเอานิ้วชี้เราไปเขียนเลยเขียนชื่อตัวเองนะ เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะโดยมือที่เราถนัด เราเขียนไปเลยนะ เราเขียนไปเลย อ่ะพอเราเขียนเสร็จใช่ไหมอ่านี่คือ ลายมือเราลายเซ็ตเราลายชื่อเราเราเขียนไป เสร็จที่นี้เราเอามือที่ไม่ถนัดมือซ้ายมาเขียน มาเขียนดู ถามว่าผลลัพธ์เขียนได้ไหมเขียนได้นะแต่ถามว่าสวยไหมไม่สวย นี่แหละ คือเหตุผลว่าถ้าเราอยากจะให้สวยเหมือนกับมือที่เราถนัด เราต้องทำไม เราต้องฝึกนะครับ ฝึกเขียน ฝึกเขียน ฝึกเขียนนะครับ ฝึกเขียนฝึกเขียนฝึกเขียน อันนี้คือแนวทางการเรียกว่าฟื้นตัวเอง นะครับฟื้นตัวเองแล้วก็ฝึกตัวเอง ฝึกไปเพื่อจะให้มันเกิดประโยชน์ อ่ะเหมือนกับยอดแบบ เวลาเราเล่นเล่นดนตรีเราอยากจะเล่นเพลงนี้ทำไมเราต้องมานั่งฟังเพลง ทำไมเราต้องมานั่งฟังเพลงมานั่งฟังว่า เพลงตรงนี้อ่ะสมมติว่าเป็น กลองแล้วกัน ทำไมกลองท่อนนี้ต้องตีแบบนี้ อ่ะตีโป๊ะตึกตึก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 อ่ะนั่นคือเราตีกลองเราก็ต้องฟังเราฟังโดยที่ว่ามือมือที่เราตีเราไม่รู้ว่าโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึกมันคือเสียงอะไรมันไม่รู้ว่าเสียงสแนร์หรือเสียงกระเดื่องแต่โป๊ะตึกตึกเราต้องคิดแล้ว อ่ะว่า น้ำหนักในการ ตีมันคือแบบไหน กีตาร์เหมือนกันแต่แน่แน่แน่แต่แต่แน่คืออะไรหูเราก็ต้องฟัง พออะไรรู้ไหมนั่นคือเราก็ต้องฝึกเบสก็เหมือนกันทุกๆสิ่งทุกอย่าง มันต้องฝึกนะครับ ถ้าว่าเราได้ฝึก แล้วก็เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ ถูกหรือไม่ถูก อ่าสิ่งที่ผมมาพูดในวันนี้ก็คือไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า ผมได้มีอ่า มีโอกาสนะครับได้ได้ไปไปฟังอาจารย์เขามา อบรมก็คือประสาทวิชาให้ก็คือ จากที่ว่า ทัศนคติที่เรามองมองมองโลกอยู่แค่นี้ มันสามารถทำให้เรามองโลกได้แค่นี้ นะครับ แคบกับกว้าง ปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนทัศนคติจากด้านลบให้ให้เป็นด้านบวกแต่ถามว่าเออด้านลบด้านลบมันคืออะไรด้านบวกมันคือมันคืออะไร อืม เอาง่ายๆ คำว่า โลก อย่าทำนะ โลกอย่าไปนะ โลกอย่าแบบนู้นแบบนี้นั่นคือนั่นคือ ด้านลบสิ่งที่เราเรียกอย่าทำอย่าไปถามสักคำว่า เด็ก พอเวลาเราห้าม จะไปไหม เด็กมันไปเด็กมันดื้อเด็กมันด่าว่าเออ ทำไมต้อง ต้องห้ามไม่ให้ไปมันเกิดความอยากลอง พอมันเกิดความอยากลอง แต่ถ้าเราแล้วว่าเออ โลก ถ้าลูกว่าโลกไปแล้วนะ โลกมีแบบนี้แบบนี้ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะลูกต้องเชื่อพ่อต้องเชื่อแม่นะ แต่ลูกต้องระวังนะถ้าว่าลูกไปแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ปั๊บ เด็กมันจะเกิด ความคิดอีกแบบนึงว่าเฮ้ย พ่อแม่ไม่ได้ห้ามเราไปนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่า เราไปสักปั๊บมันเกิดเหตุขึ้นมาแบบนี้เราต้องระวังตัวเราต้องป้องกันตัวเอง ใช่ไหมอ่า นั่นแหละคือมองในด้านบวกถามว่าเอ้า ถ้าลูกมึงไปสูบยาบงยาบาไปเล่นยาเล่นอะไรแบบนี้ ถามว่าเราไปถึงห้ามว่าเออมึงอย่าไปเล่นยาเลยอย่าไปสูบยาบ้าเลยอย่าไป สูบน้ำแข็งเลยมึงอย่าไปกินน้ำท่อม ห้ามเลยห้ามไม่ได้ยิ่งห้ามมันยิ่งอยู่แต่ถามว่าลูก ถ้าว่าลูกไปถึงก็ลูกไปสัมผัสแล้วลูกมองแล้วอาการที่ว่าลูกออกมาแบบนี้แล้วลูก หายลบมาเลยลูกโทรหาพ่อเลย พอลูกเมาหรือลูกมึนแล้ว เอาแต่ถามว่าทำไมต้องโทรหาพ่อนะ รู้ไหม ถ้าเกิดว่าลูกเมาหรือลูกมึนแล้วเนี่ยถึงเพื่อนลูกที่นั่งกินอยู่เลยเนี่ยเขาไม่รู้อาการเขารู้แล้วพอเขานั่งกินอยู่แต่ถ้าลูกเออลูกรู้แล้วลูกเมาแล้วลูกโทรหาพ่อไหมไปรับลูกแล้ว ถึง หลังจากนั้นลูกอ๋อเนี่ยรู้แล้ว ว่าไอ้สิ่งที่นี่มันเมามันเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้อ่ะ เราสามารถคิดด้านบวกไม่ใช่ว่าส่งเสริมให้ลูกเออมึงไปลองอะไรแล้วมึงจะรู้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะ แต่ถ้าคุณใจกว้าง เราก็เป็นผู้ใหญ่มาก่อน เราผ่านการเป็นเด็กมาก่อน เราผ่านสิ่งที่พ่อแม่ห้ามมาตลอดมึงอย่าไปคบแหละคนนี้มันหนักเลขมันอันธพาลมันพามึงไปกินเหล้าเมายงเมายาแต่ทำไมเราดันจะไป ทำไมเราดันจะไปเราดันจะไปเพื่อที่จะ ให้เพื่อน ยอมรับในตัวเรา ให้เพื่อนอ๋อโอเคมึงไปเลยมึงไปแต่พ่อเรามาอยู่บ้าน พ่อแม่เรานะ จะบอกเลยว่า คนนี้มึงอย่าไปคบนะคนนี้มึงอย่าไปคบนะคนนี้มึงอย่าไปคบนั่นคือสิ่งที่พ่อแม่กีดกันว่าอย่าไปคบกับคนนี้อย่าไปคบคนนี้อย่าไปคบคนนี้อย่าไปคบคนนั้น ถึงถามด้วยว่า คนเป็นลูก เขาจะคิดยังไง พ่อแม่ห้าม ยิ่งห้ามยิ่งดันอยากจะไปคบ โทษไม่โทษอ่ะ พ่อพ่อแม่ห้ามยิ่งไม่พ่อคบแต่ ถ้าเราคุยเปิดใจนะ เปิดใจว่า เนี่ย เขาห้ามนะ เขาห้ามห้ามนะ แต่ เราให้พ้นแล้วลูกไปแล้วกับคนคนนี้ลูกไปศึกษาแล้วคนคนคนนี้ แล้วกัด เด็กมันสามารถคิดได้โดยตัวของเด็กเอง เราไม่ต้องไปยุยงอยู่เยอะไปกับคนนี้อ่ะเวลาไปกินเวลาไปเที่ยวอ่ะเวลาไม่ได้ทำไม เอาขอเบียร์แม่มึงสักห้าสิบบาทมาซื้อน้ำทอมอ่ะอันนี้ก็เอาไปทุกวันทุกวันทุกวันเอาทุกวันแต่เพื่อนอีกคนนึงก็คือ ไม่ได้เลย ค่าซื้อยามาส้มมั่งขานุ่งคนนี้มั้ง เด็กมันก็บอกอ๋อคนคนนี้เห็นแก่ตัวแหละกูเอาเบียร์พ่อเบียร์แม่มาถึงมาซื้อให้มึงกินอยู่ทุกวันทุกวัน แต่ มึงไม่เคยหาอะไรกูเลย เด็กมันคิดเด็กมันก็เลือกขอบเพื่อนได้โดยที่ว่าเราเนี่ยบอกแนะนำให้เขาได้ อ่ะตอนนี้ เด็กมันศึกษาเองอะไรเองนั่นแหละก็เลยบอกว่าเนี่ยลูก ถ้าเกิดมีอะไร ลูก รับมาโทรมาหาพ่อหาแม่ อย่าคิดว่ามันสายเกินไปถ้าว่าเกิดว่าเกิดเหตุแต่ว่ายิงกันนี่แท้กันอะไรกันนั่นก็คือสถานการณ์ข้างหน้า <coughs> ก็จะบอกว่า แต่ละคนความรู้สึกของเด็กแต่ละคนความรู้สึกของคนแต่ละคนมันมันเหมือนกัน ใช่หรือไม่ใช่ บางที่เราเต็มที่กับคนนู้นบางที่เราเต็มที่กับคนนี้ แต่สิ่งที่เราได้รับมา มันไม่ใช่ อยากจะได้อะไรจากเขา อยากจะได้อะไรจากคนรอบข้าง เราต้องเป็นผู้ให้ก่อน ไม่ได้ว่าหวังสิ่งตอบแทน ให้เขาไปให้เขาไป สักวันหนึ่ง ถ้าก็บอกคนคนนั้นกลับมาทำลายกับเรา เขาก็จะไม่มีเรา แล้วเขาจะไม่มีคนที่รัก และก็ไว้วางใจ เหมือนกับเรา นี่พูดในฐานะเพื่อน ทุกวันนี้โลกสังคมทุกวันนี้ ใส่หน้ากากข่าวหากัน อืมแม้กระทั่งที่ทำงาน ยิ้มรอ หัวเราะไปกินนู่นกินนี่สุดท้าย ก็เรามานินทากัน เราไปแทงข้างหลังกัน เพื่อนนั้นเยอะ แต่ปริมาณของเพื่อน มีเท่าไหร่ ถูกไหมถูกคิดเอาเอง มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะจริงๆ เพื่อนเยอะเวลากินเพื่อนเยอะเวลาเที่ยว แต่เวลาเกิดปัญหานะ ถามสักคำ เพื่อนจะทิ้งเราไหม เพื่อนจะยกเคียงข้างเราไหม มึงถูกจับมึงถูกขังเข้าเรือนจำ มีเพื่อนสักคนไหมที่มาเยี่ยมมึง ถ้าคนไหนมามาบอกว่าเออเนี่ยอยากมาเยี่ยมมึงในเรือนจำมึงเอาชื่อเอาบัตรประชาชนมาเนี่ย ถึงมึงถึงกับมึงเขียนชื่อเนี่ย เขียนชื่อ เขียนชื่อเนี่ย ให้ญาติเยี่ยมข้ามันเยี่ยมมึงได้ มึงทำได้ไหม ก็ไม่มีใครไม่มีเพื่อนคนไหนที่จะมาเยี่ยมมึงจริงๆอันที่เรียกว่าอาจจะมา มาแล้วเออปันผือแล้วปันผือมาแต่หน่อยคนมา ที่จะมาเยี่ยมมึงในเรือนจำ โทษไม่โทษ เอ้าต่อให้มันมาเยี่ยมมึงในเรือนจำนะมีแค่ว่าเออ อาทิตย์นี้แม่มึงจะมาเยี่ยมมึงในเรือนจำเนี่ยมาฝากของ ให้กับมึงมาฝากเบียร์มึงสักร้อยสองร้อย มีเพื่อนคนนึงเคยทำกับมึงไหม เพื่อนจะโยเที่ยวกินกันมากับมึงอะไรกับมึง อืม เที่ยวกันมากินกันมาอะไรกันมาเนี่ย พอถึงว่าเออพ่อแม่มึงจะไปเยี่ยม เขาคิดว่าเออ ป้าลุงผมไปเยี่ยมด้วย ถึงผมไม่มีรายชื่อในญาติเยี่ยม แต่ ให้ได้ผมให้ได้ผมไป ให้ได้ผมไปอย่างน้อยก็ป้ากับลุงได้บอกแล้วว่า รายชื่อในญาติเยี่ยมผมไม่มีแต่ป้ากับลุงไปบอกแล้วเนี่ย เพื่อนคนนี้มาเยี่ยม มึงก็รู้สึกดีแล้วใช่ไหม มึงรู้สึกดี กว่าพ่อแม่มึงไปเยี่ยมล่ะถ้าว่าเพื่อนคนเนี่ยไปเยี่ยมมึง ถูกไหมถูก พอมึงคิดว่าเออถ้ากูออกไปแต่ว่าคนคนนี้ก็คือเพื่อนตายของกู ใช่ไหม นั่นแหละ ก็เลยอยากจะบอกว่า ไม่ใช่ก็เลยก็เลยบอกว่า ให้ลูก ไปได้สัมผัสโลกภายนอกเอง เด็กผู้ชายมีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา สมัยผมนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่สมัยนี้ ไอ้สิ่งที่เตือนได้เตือนสำคัญคือเพื่อน เพื่อนพาไปในทางที่ดีก็ดี เพื่อนพาไปในทางที่ลบมันก็ลบ อิทธิพลเด็กตอนนี้ ถูกล้างสมองเยอะ ถูกชักจูง ไปในทางที่ดีกันเยอะ ทางด้านมืดกันเยอะ เลือก ที่จะให้ลูก ไปได้สัมผัส ในทางบวกหรือทางลบ แต่สิ่งสำคัญ อย่า ใช้คำว่าอย่าทำกับลูก อย่าทำสิ่งนั้นอย่าทำสิ่งนี้อย่าทำสิ่งนั้น มันจะเกิดการต่อต้าน ฝากไว้เท่านี้ครับ